นี่เราเปลี่ยน feel มาเช้านัดหน่อยทำเช้าบ้างครับเพราะว่าตอนเช้าเพื่อหน่อยมีเวลาว่างลุยมากกว่าแล้วเดี๋ยวบ่ายเขาจะได้ทำงานของเขาได้ก็มาถึงหน่อยก็เลยชวนไปรับลูกพี่ที่บ้านนี่ก็มาถึงอู่แล้ว 10 โมงกว่า แนวเช้าอ้าว คันนี้ยังอยู่ มาลุยเช้าบ้าง แล้วเดี๋ยวบ่ายหน่อยได้ลุยอย่างอื่นต่อได้ แต่พอเช้ามัน
เย็นแต่
เย็น เย็นกว่าเยอะเลยว่ะ
เก็บระเบิดก่อน
เก็บระเบิดก่อน ระเบิดเยอะเลยที่นี่ แต่พอเช้าตรงนี้มันไม่ค่อยร้อน งานยังคงเยอะเหมือนเดิมทั้งสกายทั้งซูเปอร์ก็ แน่นคันเขียวได้ข่าวว่าสตาร์ทแล้ว แล้วก็ R32 พี่อ๋อตอนนี้เอากลับไปบ้านเมื่อเช้าไปรับมานะครับ ก็น่าจะจูนพร้อมคันสีเขียวเลย เดี๋ยวยังไงวันที่พี่อ๋อจูนเราก็ต้องพาเพื่อนๆไปชมแน่นอนครับ เพราะว่าคันนี้แกน่าจะเอาแรงม้ามากกว่าเก่า ผมชอบเสียงอะเวลาพี่อ๋อทำสกายไลน์แบบพันม้าเนี่ยเสียงโหดทุกคันเลย นะ
ว่าจะเอาสายอะรูระบายออกทางไหน
เราต้องออกหลัง
คุยเลยเดี๋ยวผมเอาหัว
เมื่อกี้ เราดูจากในรถยัง <laughs> มันต้องออกหลังตรงไหนที่มัน ไม่ใกล้เฮดอ่ะ เพราะเราต้อง น่าจะประมาณต้องกระเถิบมาหน่อยเพราะถ้าตรงนี้มันติดแน่แต่หัวพี่มันเป็นหัว90
ครับ
90น่าจะต้อง90ลงแล้วเดี๋ยวเราต้องหาทางเดินสายเพื่อให้
ใช่ครับ
มันลงปุ๊บก็ขึ้นนี่
เพราะว่าตรงนี้น่าจะ
น่าจะประมาณตรงนี้เนาะ
ใช่
หรือว่ามันต้อง ถ้าตรงเนี้ยมันต้องประมาณนี้ป่ะเพื่อให้ลงนี่ป่ะ
ใช่ครับ
จะร้อนไปป่ะ
เพราะว่าจุมันจะร้อน
ไม่งั้นมันต้องสองรูใช่ป่ะ
ใช่
มันได้ตรงไหนตรงนี้เหรอ
ใช่
เดี๋ยวบิดมันตรงนี้หน่อยมันก็จะลงรูเดิมแหละ
อืม
ให้เราได้ระดับ
ฟังมันออกวะเนี่ย มันมีสีเหลืองออกปะ
มีฮะ
ใช่ปะ
เนี่ย
มันไม่ออก
ตอนนี้เราเริ่มจากการเจาะฝาครอบวาล์วก่อน เอา เดินสายไปถังดักไอ มันแน่นไปนิดนึงโหเฮดแบบหารูลงยากมากแต่ก็มีช่องลงพอดีนะครับ
โอเคพอต่อเลยนะ
มันมีดอกนี่ไงมีดอก
ถูพื้นแล้วนอนได้ ตอนแรกไม่เป็นดง ขี้หมาเลยตรงนี้
หัวนอนได้
เอามากันไว้แล้วเดี๋ยว จานกุ้งเรา เป็นคนเจาะแล้วก็เชื่อมรูระบาย ตอนนี้เราขอเอาฝาเก่าโมก่อนแล้วกันนี่ก็แยกโซนกันทำอยู่นะครับ กุ้งกำลังเจาะฝาวาล์วเรา แล้วก็หน่อยกำลังเดินพวก ท่อน้ำเดินคอน้ำล่างอยู่นะครับ เดี๋ยวก็น่าจะเดินพวกไอสายพวกนี้ไปก่อนในวันนี้ที่คิดว่าเพราะว่าเดี๋ยวหน่อยบอกสุดท้ายเนี่ย น่าจะต้องรื้อโทโบหรืออ่างมาทำไหลกลับด้วย แล้วก็ค่อยมาใส่พวกคันเกียร์แล้วก็หม้อลมเบรกอะไรกันอีกทีหนึ่งส่วนเรื่องเก็บสวย เดี๋ยวเราคง ไว้หลังจากนี้ นี่เราเอาขึ้นท่าให้สตาร์ทไปก่อน ตอนแรกว่าจะทำสีฝาวาล์วไปเลย แต่ว่าอย่าพึ่งดีกว่า ตรง Custom Garage อะเนาะเขาบอกว่าอยากจะทำท่อดีให้เราใหม่ ตอนนี้เขามีแบบเหมือนนวัตกรรมใหม่นะครับ feel แบบอเมริกาเลยอะไรเงี้ย เขาอยากจะพ่นท่อดีใหม่ผมก็เลยว่าเดี๋ยวรอส่งไปพร้อมกันเลยทุกชิ้นดีกว่าทีเดียว คือเราขอตั้งทรงแบบไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมันแล้ว ไม่ต้องไปเจียไม่ต้องไปทำอะไรกับรถแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ทำสวยๆไปเลยทีเดียวนะครับ คือถ้าเสร็จออกมาอาจจะไม่ได้สวยหลายๆคนอาจจะแบบอยากเห็นงานแบบตามงานเนาะเราก็ อาจจะไปขับกินกาแฟเล่นได้ แต่แบบไปออกงานเราอาจจะยังไม่กล้าเพราะว่า เราคงเอาแค่ทรงขับได้ก่อนอะทรงสวยคงน่าจะอีกสักพักหนึ่งเสร็จออกมาแล้วก็ ปั๊มตังแล้วก็เหมือนขับให้หายเบื่อก่อนนะเนาะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปลุยสวยงามอีกที อาจจะออกมาก็ต้องไปไล่ใส่ของที่คุยกับทางแบรนด์ต่างๆเอาไว้ว่าจะไปใส่ทางอย่างเช่นพวกเบรกพวกยางอะไรอย่างเงี้ย มาแก้ด้วยโรงกลึง ที่นี่มี โรงกลึงส่วนตัว <laughs> แต่งโรงกลึงไปไหนแล้วไม่รู้
เดินไปไหน
พี่แอมเอา แอร์บอทอยดี มาใส่แล้วนั่นเองรู้สึกจะแก้ลิ้นแล้วก็เลยไปทำ powder coat ใหม่ กลับมาแล้ว นานไม่นานมี ตีนแมวด้วย เป็นสถานที่ท่องเที่ยว ไม่รู้อันนี้แมวหรือหนูเนี่ย วิ่งเล่นในรถ แต่แมวก็วิ่งได้เพราะว่าไอ้ดื้อเราก็ชอบเล่นในห้องเครื่อง หนึ่งสายด้านล่างนะครับคอน้ำล่างเข้ากับหม้อน้ำลูกพี่หน่อยลุยเสร็จแล้วแล้วก็ฝาครอบวาล์วกุ้งน่าจะทำเสร็จแล้วแหละเดี๋ยวก็น่าจะเอามาประกอบกันแล้วต่อด้วยบนใช่ไหม บนก็ น่าจะจากนี่แล้วก็ลงอ้อมเข้านี่จบ ส่วนอันนี้เป็นสายไป ถังพักอันนี้ ตัวเสียบมันจะอยู่ด้านหลัง ใส่หัว fitting เข้าไปก่อนนะครับสองฝั่งแล้วก็เอาสายมาวัดตอนนี้ก็ไปทำการตัดสายให้มันพอดีนะครับด้านบนน่าจะเดินง่ายเพราะว่าสั้นนิดเดียวเอง แล้วก็ขันอะไรง่ายกว่านะครับ ดีก็แป๊บเดียวเองมาเช้าแป๊บเดียวก็พักเที่ยงแล้วอะเดี๋ยว กุ้งเชื่อมเสร็จก็เดี๋ยวมาเดินตรงถังดักไอกันต่อตอนนี้หน่อยระหว่างรอก็เลยเดินพวกทางเดินน้ำนะครับล่างกับบนเดี๋ยวพอนี้เสร็จถังดักไอก็เดี๋ยวดูทีว่าจะทำอะไรต่อได้มากน้อยขนาดไหนนะครับก็ค่อยๆไปเรื่อยๆสุดท้ายแล้ว น่าจะเปลี่ยนแนวครับมาทำเช้ากันดีกว่าเพราะว่าเหมือนช่วงเช้างานเขายังไม่ค่อยวุ่นไงยังขอตัวหน่อยมาได้สักครึ่งวันก็น่าจะทำกันได้เรื่อยๆเราแชร์หน่อยถามว่าที่เราแชร์ของพี่เต้ที่ล่าสุดเป็นผลิตภัณฑ์จากทางสกังทูเพิ่งออกมาเป็นฝาครอบวาล์วแบบแมกนีเซียมนะครับจริงๆมันก็ข้อดีคือแน่นอนแหละสวยแล้วก็มันเตี้ยนะครับอาจจะไม่ต้องตัดกระดูกงูแต่ว่าท่อทางออกมันเป็นข้างหน้าเราก็เลยคือเราต้องการท่อทางออกเป็นด้านหลังมันจะได้แบบเดินมาเข้าถังน้ำเราได้สวยกว่าและอีกอย่างนะครับโปรเจกต์มันไหลเลยขอพักก่อนไอ้ตรงนั้น <laughs> ทำไมพี่อ๋อกลายเป็นช่างไฟซะแล้วล่ะ
ดีไล่ช่างไฟออกไปแล้ว
<laughs> ทำไมเป็นช่างไฟเองแล้วอ่ะ
ช่างไฟเองละ
<laughs> ช่างไฟไม่มาวันนี้มาลุยเอง
ไล่ออกแล้วช่างไฟ
อ๋อไล่ออกแล้วเหรอ พี่อ๋อทำเองดีกว่า สตาร์ทเข้างาน
การเข้างาน
มาทำอะไรพี่คันกลับมาทำอะไรคันนี้
เช็คความเรียบร้อย
เช็คความเรียบร้อย
เปลี่ยนไอ้นี่ไม่ขาดแล้ว
โอ้ <laughs> โหเปื่อยหมดแล้วอ่ะ
ให้วันนี้ครับเก็บสวย
มาเก็บสวยโอ้โห
สวยไม่โอนให้ วันนี้ครับ
ช่วงพักกลางวันของทุกคนอยู่นะครับเราก็เมื่อกี้นอนเล่นอยู่ในห้องลูกพี่สตาร์ทปลุกให้ทุกคนมาทำงานแน่ๆเลยคันเมื่อกี้ก็เป็นรถคันแรกที่พี่อ๋อทำนะซูเปอร์กลับมาเช็ครายละเอียด เสียงยังเพราะเหมือนเดิม
พอดีทุกอย่าง
พอดีทุกอย่าง พอดีพอดีไป
พอดีเกิน
ต้องห้อยอยู่นี่หน่อยครับ ท่าดิบๆกันก่อน <laughs> เดี๋ยวเราค่อยมาสวยตอนหลัง ขอสตาร์ทก่อน เอาท่านี้ไปก่อน เดี๋ยวเราจะลงตรงรูพอดี ตรงนี้เรา ยึด fitting แล้วเดี๋ยวเราจะ เอาลงเข้าพวกตาม รู head แล้วก็จะวิ่งเข้าไปนู่นนะครับ เดี๋ยวค่อยหาตัวกันความร้อน กันเอา เพราะถ้าเรามาข้างหน้ามันจะไม่สวยเพราะถังดักไอเราอยู่ตรงนู้น อ๋อ ต้องเอาออกเพราะว่าย้ำสายมันไม่ได้ใช่ปะ
ใช่พี่
พอดีเนี่ยสายมันโคตรตึง
พอดีจัด
<laughs> อันนี้แม่งแน่นทุกอย่างอ่ะ
พอดีเลย
ไอหัว fitting กับไอนี่ใช่ปะ
ใช่พี่
นิดเดียวอ่ะตรงนี้พอดีเลยนี่หว่า ชิบ การคำนวณของจันหน่อย <laughs>
พอดีไหม
พอดีจัดเลยอ่ะ
ทุกอย่าง
อันนี้เดินอันนี้ปะ จะสายยาว
ใช่พี่
เพราะตรงนี้ถ้าไม่กันความร้อนไม่ได้แน่
ไม่ได้แน่
<laughs> เพราะเราผ่านเฮดผ่านท่อเลย อ๋ออันนี้หน่อยกาเดินอันนี้เข้านู่น
ครับ
แต่สุดท้ายไงก็ต้องมี ปลอกกันความร้อนหุ้มไว้
ใช่
ตอนนี้เหลืออยู่แค่นี้ <laughs> เหลืออยู่กุดๆเรากำลังเดินในช่วงข้างหลังมันติดเฮดเลยต้องสั่งตัวกันความร้อนนะครับก็ขอบคุณน้องฟิล์มช่วยได้เสมอจริงๆนะครับน้องฟิล์ม Empire Speed มีพอดีเดี๋ยวให้มอไซค์วิ่งมาส่งแล้วเดี๋ยวเรามาเดินตรงนี้กันต่อหน่อยจะได้ย้ำทีเดียวเพราะถ้าไม่มีไม่ได้แน่นอนครับเราเดินผ่านเฮดผ่านท่อเสียพอดีเป๊ะๆเลยนะครับ เดินสายไอ้ตรงถังดักไอเสร็จก็เดี๋ยวตอนนี้หน่อยเดินระบบน้ำมันรอพลางๆไปก่อนรอของจากเจฟิล์มมาน่าจะเดินเป็น guideline ไปท้ายรถเฉยๆคือพื้นที่ตรงนี้ถ้าไม่ทำความสะอาดนี่ไม่ได้เลย เป็นที่อยู่ของสิงสาราสัตว์นะครับแล้วต้องมาตรงนี้ด้วยนะตรงพี่แอมก็ไม่ไป <laughs> โอ้มาทิ้งบอมไว้เต็มเละหลังรถเลยครับทำอะไรกันไม่ได้เลยเดี๋ยวถ้าจะทำต้องคลีนนิ่งซะหน่อยแล้วงั้นหน่อยเราลงไปนอนไม่ได้ถ่าย กว่าจะทำงานได้ หน่อยต้องกวาดบอม นี่ไม่กล้าไปถ่ายข้างหลังนะกลัวคนดูกินข้าวไม่ลง <laughs> โอ้ย พวกท้องเสียซะด้วย เนี่ยครับ หน่อยละเดินรอไว้ E85 เดี๋ยวค่อยไปลุ้นปั๊มน้ำมันกันทีหลังตอนนี้ราคาก็ขึ้นเอาขึ้นเอานะครับน้ำมัน <laughs> อยู่ฝั่งนี้ รูแม่งอยู่นี่
อืม ไม่ใช่ปัญหา
นี่
ตั้งน้ำมาไป
นี่รูมันอยู่นี่ อันนี้ไว้เติมน้ำ เดี๋ยวเราก็ต่อ สายยางจากตรงนี้นะครับแล้วก็น่าจะหาวิธีอ้อมล่าง ก็จะมาอยู่กันตรงนี้นะครับ ก็ จะเป็นอัน ใกล้เสร็จพิธีของตัวถังดักไอแล้ว นิดหน่อยก็ เดินตรง regulator นะครับรอไว้ก่อนพวกสายน้ำมันที่จะเดินไปข้างหลังรถ ทำรอให้คร่าวๆนะครับของ เสียฟิล์ม Empire Speed ต้องขอบคุณนะครับเพิ่งได้เสมอมาส่งแล้ว <laughs> มาส่งเรียบร้อยท่อกันความร้อน งูดำของเรานะครับรอไว้กันเพราะเดี๋ยวเราต้องผ่านท่อผ่านเฮด รวดเร็วทันใจ
กายเรียบร้อย
<laughs> ลงข้างล่างมาดี ได้แล้วหนึ่งสาย คิดทำไมเยอะใช่ไหม
ใช่
<laughs> คิดกันเยอะตั้งนาน
จะได้มาคู่กันอย่างนี้
เดินลายเดียวไว้ก็จบแล้ว
อืมนี่ไงจับตั้งแม่งหน่อยก็ได้ อ่ะ
คิดยากกันอยู่ตั้งนาน
คิดจะสับสนที่ต้องนาน ครับจบ
คนสวย
สวย
<laughs> คิดยากกันตั้งนาน สุดท้ายท่านี้ก็ได้ แต่ถ้าเดินท่านี้ได้ ถ้าอนาคตเปลี่ยนฝามันก็ เดินยังไงก็ได้แล้วเพราะเราไม่ต้องลอดเทสเนี่ยเดินท่านี้โค้งไปก็ได้
ได้
สุดท้ายจบท่านี้ <laughs> ง่ายๆไปนี่จบท่านี้ถ้าเปลี่ยนอีกหน่อยเปลี่ยนฝาเขาวาล์วก็ง่ายแค่มันให้ออกรูหลังก็พอ
ง่าย ใช่
มันก็เดินท่านี้ไป ก็เดี๋ยวค่อย เก็บรายละเอียดให้มันแนบๆอีกทีนึงเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องเอาสายเกียร์เข้าตรงนู้นอยู่ดี
ครับ
ก็แค่แนบๆให้มันหลบสายเกียร์ นี่แล้วก็พุ่งเข้ามานี่ละ ตรงนั้นมันก็จะเหลือแค่เดินสายน้ำจากอันนี้เข้าไปนู่นข้างหลัง
ครับ เข้าข้างเลย
อ๋อเดี๋ยวเราจะเข้าข้างหลัง
อืม
เดิน ลุยน้ำกันต่อ เพราะว่าน้ำมันที่จะเดินไปข้างหลังเดี๋ยวเราต้องเคลียร์ซากปรักหักพังที่ไม่รู้ตัวไหนมาทำเอาไว้
ใช่ อันนี้ก็เป็นรูระบาย
ดูน้ำจะอยู่ มาอยู่ข้างหลังนั่นเอง
แย่เนี่ย โอ้โหก็ยากนะ
<laughs>
รูระบายใหญ่
ใช้กี่รู
ถือว่าจ้าบ
<laughs> ถือว่าจ้าบใช่ไหม
จ้าบ
เฮ้ยช่างไฟมาว่ะ <laughs> เห็นกินเตี๋ยวเนื้ออยู่เลยเมื่อกี้ เอ้ยโห ร้อยเนี่ย เนี่ยสตาร์ทแล้วเนี่ย น้ำมันมาครึ่งคันแล้ว นี่หน่อยย้อยๆเผื่อไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยๆแก้ ถ้าจริงๆเดี๋ยวอาจจะมาทางนี้แล้วก็วิ่งแนบๆแล้วค่อยมาขึ้นนี่เอา จัดทรงก่อนจัดท่าก่อน แอบมาดู ลูกพี่เป็นช่างไฟ
กี่โมงเนี่ยเป็นตั้งแต่แบงค์มา
ยังไม่เสร็จเลย
โอ้ยปวดหัวงานนี้
จะทั้งวันแล้วเนี่ย
นี่คืองานปวดหัวที่สุดในโลก
งานสายไฟฮะ
ไม่ใช่มั้ย
แล้วประเด็นอันนี้คือสายไฟคอนโซลใช่ไหมพี่
ใช่
เพื่อที่จะให้ของทุกอย่างในคอนโซลใช้ได้ ยิ่งปวดหัวหนักเลย
คำว่าหมูไม่มี
โอ้โหไม่มี
ไม่ได้กินเลย
อะไรที่ยิ่งเป็นของเดิมนี่ยิ่งปวดหัวใช่ไหมพี่หรอ
โอ้โห บอกเลย
ที่เราก็ต้องมาไล่ทุกจุดให้เจอใช่ไหมถ้าตรงไหนใช้ไม่ได้ใช้ไม่ติดอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แล้ว
โอ้โห แล้วรถมันหลายปีแล้วนะ ตั้งแต่เช้าแล้ว ชุดเนี้ย เรายังไม่รู้เลยเส้นไหนเป็นอะไรบ้างเนี่ย
เส้นละหมื่นอะ
เส้นละหมื่นเลยเหรอพี่
เส้นละหมื่น
อันนี้เราก็ต้องไปหามือสองแล้วมาแก้เฉพาะจุดแล้ววะพี่บางจุดปะ
ไม่บางจุดบางคันมันไม่ตรงไง
อ๋อมีบางคันแบบแก้มาก่อนอะไรอย่างงี้ป่ะ
ใช่ เหลือสีดำเส้นเดียวเอง ดำต้องลาก
ต้องลากออกจากเนี่ย
ใช่ ก็ให้สวยเลย
มันจะมาข้างไอ้เนี่ย เฮ้ย
นู่นชุดนู้น ชุดนี้ดิ
ไม่งงยังไงไหว นี่แค่คอนโซลเองนะ
มาข้างน้ำตาล
เนี่ยไม่ได้ทำรถคันอื่นเลย
อันนี้ของคันไหนอะพี่
นี่
คันเขียวเนี่ยนี่ขนาดซิ่งไปซะเยอะนะ
ไหน ที่ไหนนะเอ
ข้างดำส้ม
คลิปนั้นนะครับ น้องอ้ำของเราก็ เริ่มจะโดนไปทีละนิดทีละหน่อยนะล่าสุดรู้สึกว่าโดนคลัตช์ ATS ไปแล้ว แต่ไม่ใช่แบบคาร์บอนนะเป็นทองแดงธรรมดานะครับ อนาคตไม่รู้ว่าจะโดนพันมาหรือเปล่ามาลุ้นคันนี้กัน นี่แค่มาแป๊บเดียวนะครับยังโดนไป หลายอย่างแล้วเลย เปลี่ยนโหมด
เปลี่ยนโหมด
เมื่อกี้ยังซูป้าอยู่เลยพี่หรอ
เสร็จแล้ว
เปลี่ยนแล้ว วาร์ปเร็ว ทำมอไซค์ซะแล้ว เรียบร้อยสำหรับวันนี้นะครับมาเช้ารู้สึกงานเดิน วันหลังต้องนัดหน่อยไว้ประมาณนี้นะครับ ถึงจะ ไปได้เยอะ ก็ตอนนี้พวกถังดักไอ แล้วก็พวกถังพักน้ำอะไรเดินเรียบร้อยหมดแล้วนะครับแล้วก็นี่พวกสายหม้อน้ำทุกอย่างเรียบร้อย หน่อยเตรียมพวกระบบน้ำมันเดินรอไว้หน่อยหนึ่งแล้ว เดี๋ยวว่างๆหน่อยค่อยเดินไปท้ายรถไม่รู้ว่าเราจะได้เข้ามาหรือเปล่าแต่ถ้าหน่อยจัดการได้ก็อยากให้หน่อยจัดการไปเลยนะครับตรงนี้แล้วเดี๋ยวก็ เราวิ่งเข้าไปเอา พวกปั๊มคลัตช์นะครับ ของ S2000 ปั๊มคลัตช์ S2000 มาทีเดียวเลยเพราะเดี๋ยวหน่อยก็จะใส่หม้อลมเบรกแล้วใส่ปั๊มคลัตช์เพื่อที่จะเดินสาย fitting ทั้งเบรกทั้งคลัตช์เลยนะครับทีเดียว ก็จะเหลือแค่นิดหน่อยครับพวกสาย fitting เล็กๆน้อยๆเอง เนาะแล้วก็ระบบน้ำมัน ที่เหลือเดี๋ยวหน่อยก็น่าจะเห็นบอกว่าจะรื้อเทอร์โบมารื้ออ่างมาทำสายไหลกลับนะครับ อีกนิดนึงก็น่าจะ จบแล้วสำหรับตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวใส่พวกสายคันเกียร์เก็บรายละเอียดยึดเพลาให้แน่นอะไรอีกทีหนึ่งแค่นั้นเอง ก็โอเควันนี้เรียบร้อยครับ มาตั้งแต่เช้าได้งานพอสมควรแต่ถ้าหน่อยว่างน่าจะให้หน่อยเดินพวกสายน้ำมันจากตรงเครื่องไปยันท้ายรถนะครับตรงปั๊มติ๊ก ก็เดี๋ยวเราค่อยเข้ากันมาอีกทีนึงแต่มาเช้ามันดีตรงที่ว่าตรงที่เราทำงานมันไม่ร้อนมากครับพอกลางวันมันทำกันไม่ไหวไงมันทำให้แบบว่าข้างในไม่ค่อยอยากมีใครทำทุกคนอยากจะทำงานกันข้างนอก ก็โอเควันนี้ไปได้เยอะแล้วดีใจ ไงเดี๋ยวเราเจอกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับ streetmetal ด้วย วันนี้ขอตัว กลับบ้านก่อนนะครับเดี๋ยวต้องไปฟอร์จูนอีกนะครับ นี่เราอยู่พระราม 2เดี๋ยวต้องไปฟอร์จูนรัชดาเพราะว่ากล้อง1ตัวแล้วก็เลนส์มีปัญหาก็เลยส่งไปซ่อม นะครับแล้วเดี๋ยวเราต้องไปออกงานอีเวนต์ก็เลยรีบไปรับก่อนดีกว่า เดี๋ยวรถติดเจอกันนะครับบ๊ายบาย